คลิปนี้มาประกอบเลื่อยยนต์ของ tomitsu นะครับรุ่น ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ กันครับเลื่อยยนต์สองจังหวะตัวเครื่องสีแดงตัดเทาสวยนะครับสวยงามเลย ตัวนี้เป็นบาร์หัวจักรขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่สำคัญเลย รูน้ำมันขนาดใหญ่นะครับรูน้ำมันเลี้ยงโซ่ขนาดใหญ่โอเคนะครับเฟืองดูเฟืองครับ เฟืองใหญ่นะครับโอเคแบบนี้ได้ ตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์บล็อก ห้าพันแปดร้อย นะครับสเตอร์เฟืองนะครับสเตอร์ขนาดหกฟันนะครับรูน้ำมันเลี้ยงโซ่ขนาดใหญ่นะครับแบบนี้โอเคใช้ได้นะครับ ตัวแรกที่ต้องใส่นะครับก็คือเป็นตัวจิกไม้ตัวนี้นะครับตัวจิกไม้เนี่ยให้หันด้านที่มันแหลมชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวที่สองตัวนี้เข้าไปต่อไปใส่บาโซ่นะครับ บาโซ่หันด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นนะครับความจริงแล้วใส่ด้านไหนก็ได้นะครับความจริงใส่ด้านไหนก็ได้แต่ด้านนี้มันเท่กว่านะ เอาตัวนี้ใส่ไปก่อน งัดเอาไว้แบบนี้ จากนั้นใส่โซ่ให้ด้านคมอ่ะด้านแหลมๆอ่ะชี้ไปทางซ้ายมือเรานะครับแล้วก็เอาคล้องสเตอร์ก่อน คล้องไปสเตอร์แบบนี้นะครับ เช็คให้แน่ใจนะครับว่ามันโดนสเตอร์แล้ว โอเคจากนั้นเอามาคล้องตรงที่ปลายบาร์ แบบนี้ครับแล้วยืดออก จัดตีนโซ่ให้ลงไปในร่องบาร์ ให้เรียบร้อยนะครับหมุนดูได้นะครับมันลงแล้ว จากนั้นปล่อยได้เอาตัวนี้งัดไว้นะครับ ตัวเบรกเนี่ยมันจะมีเดือยสำหรับตั้งโซ่อยู่เดือยมันต้องลงตรงนี้นะครับให้เราวางลงไปดูก่อนนะครับ วางคลิปลงไปดูก่อนแล้วส่องดู แล้วส่องดูในนี้นะครับ ว่าเดือยมันตรงกับรูไหมถ้าไม่ตรง ให้เราใช้ไขควงตัวนี้หมุนหมุนปรับให้มันตรงนะครับ ของทิศวันก็ ดึงขึ้นมาหน่อยนึง อ่าลงได้พอดีนะครับ เอาแค่หลวมๆก่อนนะครับหลวมๆก่อนแล้วมาจับดูที่บาร์ไม่โยก บาร์เนี่ยเวลาตั้งบาร์ให้วางกับแบบนี้นะครับ แล้วดึงบาร์ขึ้น แบบนี้ แล้วก็จับดูโซ่นะครับ โซ่เนี่ยมันจะต้อง ไม่ตึงจนเกินไปนะครับเห็นไหมมันต้องไม่ตึงจนเกินไป คือโซ่มันต้องหย่อนออกมานิดนึงแต่ ตีนโซ่เนี่ยมันจะต้องไม่หลุดออกจากบาร์นะครับ การประกอบก็จะประมาณนี้ครับทุกอย่างเขาแถมมาเรียบร้อยนะครับ ของทาง tomitsu แถมมาเรียบร้อยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเตรียมใช้งานกันนะครับว่ามันต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างโอเค ถ้าเกิดหาคลิปต่อไปไม่เจอให้ค้นคำว่า ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ทิดวัลทันเกษตรนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ